Raindrops keep falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said I didn't like the way he's got things done. Raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know. The blues he sends to meet me, it won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops are falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining. Because I'm free, nothing's worrying me.
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องฮับครับ
ฮับ
น้องฮับ
ครับ
ครับ
ฮับฮับ
อายุเท่าไหร่ครับครับ
อายุแปดขวบครับ
โอ้
โอ้
เล่นอูมากี่ปีแล้ว
สามปีครับ
สามปีตั้งแต่ห้าขวบ
ชอบเองใช่ไหมครับ
อืม
ชอบครับ แล้วก็เลือกเรียนเองด้วยครับ
โอ้
อืม
ดีมาก
แล้วเล่นกีตาร์เป็นไหมครับ เป็นไหมกีตาร์
ตอนนี้ก็เริ่มเรียนแล้วครับ
เคยลองกีตาร์เลเล่ยังกีตาร์เลเล่
กีตาร์เลเล่เล่นไม่เป็นครับ
มันเหมือนกีตาร์แหละแต่ว่าเสียงมันเท่ากับกับอูคูเลเล่
พี่เมธเล่นเก่งมากอืม
เออถ้ามาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะ
สอนได้เลย
อ้าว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 
นะ
สอนได้เลย
นั่นไง
แป๊บเดียวนะครับ ชื่อคู่สองคนนี้ผมจำไม่ได้ครับ
อ่า
ขอผิดอีกทีได้ไหมครับ
เออเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ดิอันนี้อันนี้พี่เมธลูก อันนี้สุเมธ
อ่า อ่าสุเมธ
อันนี้สุนัขลูก
สุเมธ and the ปัง
เคยไหมลูก
ถ้าชอบเล่นอูกหรือเล่นกีตาร์เนี่ยจะต้องมาทางนี้เลย
เหมาะอย่างยิ่ง
ไหนพี่ลองร้องให้ให้หลานฟังก่อนสิ
นะ
ดีเลยจะเล่นเลยเออ
พี่ โอ้โห
โอ้ยอยากจะเล่นเก่ง
จริงๆ
อ่า
มาขอยืมหน่อยครับเอ
อ่า
อ
อ่า สั้นสองร้อย
ชอบผิวปากไหม เมื่อกี้เห็นเราเป่าปากเออเดี๋ยวจะสอนให้ผิวปากเออ
ยังไงอ่ะ
เอานะเราพวกเดียวกันนะเราต้องมาอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยอ่า
เอาเถอะ
หน้าเขาเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะพี่นะ
จริงๆ
แฮร์รี่พอตเตอร์
มีคนบอกไหมลูก
บอกครับที่โรงเรียนนี่โดนล้อทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเหรอว่าเป็นแฮร์รี่พอต
โอ
เรี้ยกเรียก
เตอร์เหรอลูก
คนทั้งโรงเรียนเขาบอกเลยครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เรียกแฮร์รี่อย่างนี้เหรอลูก
ยิ่งเป็นครูฝรั่งนี่ยิ่งบอกครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรนะครับ
ยิ่งบอกใช่ไหม ใช่หนูยังขาดเฮอร์ไมโอนี่นะลูกนะ
แล้ว โอ้โหเฮอร์ไมโอนี่หน้าเป็นเยาวราชไม่ได้อะ
อ๋อ
น้องฮับต้องเลือกแล้วลูก
เออ สนใจแบบไหน
สนใจแบบไหนมีหลาย option
อีกทีได้ไหมครับจำชื่อคู่นี้ไม่ได้อีกแล้วครับสมองก็ไม่ดีครับ
เดินตรงหาตรง
เอาเหรอ
สุเมธ and the ปัง
อ่า
เออ
ชนะอันดาบังครับ
โอ้
ๆโอเค
แจ๋วมากแจ๋วมาก
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ฉลาดมากลูกเอ้ย
เออน่ารักมาก
โอ้โห
ขอบขอบขอบคุณมากนะที่เลือกสุเมธแอนเดอร์บัง
โอ้โห
เออ สุเมธ and the บังอะไรสักอย่างเออ
ฉลาดอ่ะฉลาดมากๆเลยลูกเออ
ยินดีด้วยค่ะ
ดีๆนะครับ
เอาเพลงอะไรให้
ยืมไปก่อนนะ